เสื้อน้องแมวได้มาใหม่ This your shirt. You need to put on before you get out home, okay? ไซส์ M นะคะ So cute. <laughs> นี่ค่ะทุกคน มาดูกันว่าน้องจะใส่ให้ไหม ชัวเล็ก <laughs> ใส่ไม่เป็นนะ ไม่เคยมีลูกพูดยัวเลข โอเค ใส่ได้อยู่ค่ะ เหลือเหลือแขน แขนแขน ขอแขนให้แม่หน่อยลูก แขนหนูอยู่ไหนคะ โอ้ good girl here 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 นี่แขนหนูค่ะแม่ อยู่นี่ค่ะ แขนหนู แม่เห็นไหมเนี่ย แขนหนูอยู่ตรงนี้อ๋อนี่นี่ด้วยค่ะ แขนนี้ด้วย แขนนี้ด้วยค่ะ Ooh, you are very good girl. อืม <laughs> มันถูกไหมเนี่ยลูก มันถูกทางไหมคะ มันถูกทางไหมลูกแม่ว่ามันผิดทางนะเนี่ย <laughs> ใส่ผิดทาง <laughs> ใส่ผิดทางให้หนูค่ะแม่ <laughs> ใช่ไหมลูก อันนี้มันต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ <laughs> คนเดิน <laughs> น้องเดินไม่เป็นเลยค่ะ ตัวเล็กมันตัวเล็กมากเลย น้องตัวโตแล้วนะเนี่ย น้องตัวโตแล้วนะคะ ก็คือเสื้อตัวเล็กมากเดี๋ยว เดี๋ยวลองกลับด้านดูนะคะ มามี่ใส่ผิดด้าน ใช่ไหมลูกหนูว่าไหม แม่ใส่ผิดด้านค่ะแม่แม่ไม่รู้หรอคะว่าต้องใส่เสื้อให้หนูยังไงแม่ไม่รู้ค่ะ <laughs> แม่ไม่เคยแม่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต อุ้ยอ๋อโอเค โอเค โอเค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  แล้วใส่ใส่ยังไงนะ เดินไม่เป็นเหรอลูก มันตัวเล็กไปค่ะไซส์ M ยังไม่ถนัด ตัวเล็กเสื้อตัวเล็ก แบบนี้สิ You good? You good? You good? Mary. หนาวไหมลูก ใส่เสื้อแล้วดีกว่าไม่ใส่เนาะ อากาศมันหนาวนะคะ วันนี้ลบสองนะคะ อะ อากาศอุ่นขึ้นแต่ก็ยังติดลบยังหนาวอยู่มากๆเลย ออกมานอกบ้านยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะคะ โอเค run มินคิดว่ามินใส่ผิดด้าน แต่ว่าดูในรูปแล้วเขาใส่แบบนี้นะคะ You can walk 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 อืม <laughs> มันนี่ไม่ต้องการเสื้อ วันนี้ก็ สี่ร้อย กว่าดอลเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า มิ้นก็ มาซื้อแบบ ของใช้ในครัวนะคะ ส่วนมากจะเป็นของ สี่ร้อยสี่สิบสอง ดอลค่ะวันนี้ เป็นเครื่องครัวเนาะ เป็นผัก แล้วก็อาหารแห้ง สิ่งที่เกินมาก็มีดอกไม้แล้วก็สบู่นะคะทุกคน นอกนั้นเป็นของใช้ในครัว เป็นผัก เป็นเครื่องปรุงหมดเลยค่ะ เป็นผัก นี่นะคะห้างที่บ้านเราอยู่ คือใกล้มากๆเลยค่ะ ใกล้บ้านเรามากๆ ก็จะมีแมคโดนัลด์มีร้านอาหาร มีประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มีทาโก้